โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ สังขารา อนิจจาติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้รับประทานวิสัชนาแสดงธรรม เพื่อเป็นการฉลองศรัทธาปสาทะของท่านทั้งหลาย เนื่องในงานกำหนดการฌาปนกิจศพของคุณพ่อต๋อย ทองบาง โดยมีคุณแม่ขัน ทองบาง ผู้เป็นภริยา นายณัฐกร นางสุจิตรา ทองบาง บุตรชาย บุตรสะใภ้ นางสาวอินทุอร ทองบาง บุตรสาว ผู้เป็นเจ้าภาพ ได้อาราธนาให้อาตมาภาพได้แสดงธรรม โดยกำหนดการวันนี้ของเรา ก็จะได้นำศพของคุณพ่อต๋อย ทองบาง ไปฌาปนกิจที่เมรุชั่วคราว ณ บ้านตาเจา วันนี้ปรารภธรรมเล็กน้อย ยกมาพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาว่า สัพเพ สังขารา อนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา และโดยกำหนดจนถึงการดับไปในกาลครั้งนี้ เอาละท่านทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพจะได้ปรารภธรรม ธรรมก็คือคำธรรมดาธรรมดานี่เอง โดยลักษณะสังขารของคนทั่วไปของสัตว์ทั้งหลายว่า สังขารมีความเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดขึ้นในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง เปลี่ยนแปลงไปในที่สุด และก็ดับลงตรงสุดท้าย ดังคำที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้แสดงโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โดยความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ชาติปิ ทุกขา ก็คือความทุกข์ แม้การเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิ ทุกขัง แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิ ทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ รวมแล้วการเป็นอยู่ของมนุษย์เรานี้ก็อยู่กันด้วยความทุกข์ คือทุกข์เพราะการเกิด แม้เกิดก็มีการร้องไห้ การเป็นอยู่ก็ร้องไห้ ไม่ได้ดังปรารถนาก็ร้องไห้ ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็ร้องไห้ มีการพลัดพรากจากคนที่เรารักก็ร้องไห้ แต่อย่างไรก็ดีความทุกข์เหล่านี้ หาความสุขมาเจือปนก็มีเวลาอยู่น้อยนิด เพราะว่ามนุษย์คนเรานี้ล้วนแต่แสวงหาเพื่อความเป็นอยู่ด้วยกันทั้งนั้น เมื่อแสวงหาไม่ได้ก็เกิดความลำบาก เมื่อแสวงหาได้ก็เกิดความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ดังนั้นแหละบอกว่าการเปลี่ยนแปลงโดยลักษณะทั่วไปว่าการเกิดของเรานี้ก็เป็นการที่ยากอยู่แล้ว การเกิดยากอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสเปรียบไว้ว่า เสมือนดังเต่าตาบอด เต่าตาบอดอยู่ในทะเลกว้าง เสร็จแล้วมีห่วงเล็กๆ อยู่ห่วงหนึ่ง เสร็จแล้วห่วงนั้นก็ลอยไปลอยมาอยู่ในทะเลกว้างนั้น เต่าตาบอดตัวนั้นประมาณ 100 ปี เขาว่าอย่างนั้น 100 ปีเต่าตาบอดจะเอาหัวโผล่ขึ้นมาสู่ยอดน้ำ อีก 100 ปีก็โผล่ขึ้นมาอีก ไม่รู้ว่าปีไหนจึงจะเกิด ไม่รู้ว่าปีไหนจึงจะเอาหัวซุกลงในห่วงนั้นได้โดยตรง และนี่แหละคือความยากของการเกิดเป็นมนุษย์ของเรา เพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์ของเรานี้ เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ท่านให้รักษาชีวิตของความเป็นมนุษย์นี้เอาไว้ให้นานๆ การรักษาชีวิตของความมนุษย์นี้เอาไว้ให้นานได้อย่างไร หนึ่ง เมื่อเกิดมาแล้วก็ให้เพียรศึกษาศิลปวิทยาหาความรู้เอาตัวรอด ทำการทำงานของตนเองให้ดีให้สุจริต สุจริตด้วยกาย ก็คือทำงานด้วยกายให้สุจริต เว้นการฆ่า เว้นการลัก เว้นการประพฤติผิดในกาม เพราะคนเรามีศีลจึงมีอายุยืน ไม่ฆ่าใครแล้ว ก็ไม่มีเจ้ากรรมนายเวร ไม่มีใครมาประทุษร้าย เป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย เมื่อไม่ไปขโมยทรัพย์ของใครแล้ว ทรัพย์ของตนเองก็ย่อมจะรักษาไว้ได้นาน และก็เป็นของตัวเองตลอดไป ไม่มีใครเอาไปได้ และไม่ประพฤติผิดในกาม ก็รักษาความสามัคคีปรองดองกันในครอบครัว ไม่ให้เกิดความบาดหมางคลางแคลงใจ ไม่ทำให้ครอบครัวแตกร้าวแตกฉานไป และความเป็นผู้มีศีลนี้แหละ เท่ากับว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่รักษาความเป็นอยู่เป็นมนุษย์ที่ดี คือเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ไม่ขาดไม่แคลน เสร็จแล้วเมื่อความเป็นมนุษย์ของเราเกิดมาแล้วจะอยู่ได้อย่างไร การอยู่ของเราก็อยู่ด้วยการกินและการพักผ่อน เวลากินเราก็ต้องกิน เวลาพักผ่อนเราก็ต้องพัก ไม่ใช่ไปบุกเอางานเลย เอางานแล้วก็ลำบากเหน็ดเหนื่อย ทำให้ร่างกายลำบากเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า เมื่อไม่ได้พักนานๆ ร่างกายก็หมดแรง เมื่อหมดแรงแล้วก็ไปหาหมอ พอไปหาหมอแล้วหมอก็ให้ยามาก็พักผ่อนอีก อย่างนั้นเป็นการพักผ่อนคืออยู่ด้วยกันให้ได้นานๆ เสร็จแล้วชีวิตมนุษย์ เมื่อความเป็นอยู่ได้นาน บางคนก็อยู่ด้วยความประมาท บอกว่าประมาทเพราะอะไร มีหลายอย่าง ประมาทเพราะความเป็นเด็กเป็นเล็ก ประมาทเพราะความไม่มีลูก ประมาทเพราะคิดว่าตัวเองยังหนุ่มยังสาวยังมีเวลาอยู่ได้นาน อีกหน่อยจึงค่อยทำ อีกหน่อยจึงค่อยหา อีกหน่อยจึงค่อยได้ อีกหน่อยจึงค่อยมีค่อยเป็น ก็เลยประมาทไป เสร็จแล้วชีวิตของคนเรานี้เดี๋ยวนี้อายุโดยประมาณแล้วอยู่ที่ 80 ปี อย่างคุณพ่อต๋อย ทองบางของเรานี้อายุได้ 50 กว่าปี แม่ออกพ่อออกเอ้ย 50 กว่าปีแม่ออกว่าหลายบ่ ถ้านับเอาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยจะเล่าให้ฟัง มีนางปฏิปูชิกานี่แกเป็นคนบูชาผัว คือแกทำบุญเที่ยวใดทีไร แกก็บอกว่าอธิษฐานว่าขอให้ได้ไปเกิดอยู่กับผัวคนเดิม คนเก่าของเรา คือเกิดมาแล้วแกระลึกชาติได้ แกก็ทำบุญตักบาตรตั้งแต่เล็กๆ อายุ 4 ปี 5 ปี แกรู้จักตักบาตรแล้ว ตักบาตรไปก็อธิษฐานไปทุกๆ วัน พอแกอายุได้ประมาณ 20 ปี แกก็มีผัว พอได้ผัวแล้วก็มีลูกมีหลาน พออายุไปประมาณ 40 ปี แกก็เริ่มจะมีผมหงอกขึ้นมา อายุ 50 ปี 60 ปี แกก็เริ่มแก่ชรา แต่ในการทำบุญของแก แกทำไม่เคยขาด และก็อธิษฐานอยู่เดิมๆ ว่า ขอให้ข้าพเจ้านี้จงได้เกิดไปอยู่กับผัวเก่า ผัวเก่าของแกน่ะอยู่บนสวรรค์ แกอยากจะไปเกิดกับผัวเก่าของแก เสร็จแล้วก็อธิษฐานอยู่เรื่อย ไปจนถึงอายุประมาณ 80 ปี เมื่ออายุ 80 ปีนะ มีวันคืนหนึ่งก็เป็นวันสุดท้าย แกก็ตักบาตร แกก็อธิษฐานเหมือนเดิมว่า ขอให้ข้าพเจ้านี้ ตักบาตรครั้งนี้ ขอบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนถึงณปัจจุบัน อธิษฐานอยู่อย่างนั้นให้ได้ไปเกิดกับผัวเก่า ให้ได้ไปอยู่บนสวรรค์ประดิษฐานดวงจิตดวงวิญญาณอยู่ที่เดิม พอแกตายแล้วแม่ออกพ่อออก แกก็ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหมือนเดิม ทีนี้ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นก็มีท้าวสักกะ ที่มีนางเทพธิดาเป็นบริวาร มีพวกเทวดาเป็นบริวารเป็นพันๆ หมื่นๆ แต่แกก็เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่ ทีนี้นางปฏิปูชิกาพอตายไปแล้ว ก็ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ เหล่าเทวดาทั้งหลาย เหล่านางฟ้าทั้งหลายก็มา มาแล้วก็มาสอบถามว่า เอ๊ะ นางปฏิปูชิกาเธอไปไหนมาหนอ ทำไมแต่ก่อนหายเธอไปตั้ง 1 วัน อ้าว 1 วันเองหรือ ทีนี้เมื่อมีความสงสัย ก็เลยนำเทพธิดาองค์นี้ไปหาท้าวสักกะ ท้าวสักกะก็ถามว่าเธอไปไหนมา แต่ก่อนเรามองไปที่ไหนก็ไม่เห็นเธอเลย เธอไปไหนมา นางปฏิปูชิกาบอกว่าดิฉันนี้จากสวรรค์ไปตั้ง 80 ปี 80 ปีที่อยู่ในโลกมนุษย์นั้น 80 ปี จนได้ลูกได้หลาน ลูกก็มีหลานฉันก็เยอะ สามีฉันก็ตายไปนานแล้วไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน สามีในโลกมนุษย์ แต่ดิฉันทำบุญอยู่ใด ดิฉันได้อธิษฐานไว้ตลอดว่า ถ้าตายไปแล้ว ก็ขอให้ไปเกิดอยู่บนสวรรค์อยู่กับผัวเก่าฉัน พอดิฉันตายแล้วดิฉันก็ได้มาเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นนี้ตามที่ฉันอธิษฐานไว้ตลอด เพราะดวงจิตดวงนั้นอาศัยความที่ตนเองได้ทำบุญได้อธิษฐานไว้เรื่อยๆ ไป เพราะดวงจิตดวงนี้อธิษฐานอย่างไรก็ไปอย่างนั้น ท้าวสักกะก็เลยถามว่าเธอไปไหนมา ฉันไปอยู่โลกมนุษย์ตั้งนาน และทำไมล่ะ จึงได้มาเกิดอยู่ที่นี่ และคนอื่นๆ ไปไหน คนอื่นๆ ดิฉันไม่รู้ ดิฉันรู้แต่ว่าดิฉันไปโลกมนุษย์ตั้ง 80 ปี มีลูกมีหลานเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเพราะดิฉันทำบุญเรื่อยๆ ดิฉันตั้งใจว่าจะมาเกิดอยู่กับพระองค์ อธิษฐานว่าจะมาเกิดกับพระองค์อีก ก็เลยได้มาดังที่ฉันตั้งใจ เพราะอานิสงส์แห่งบุญที่ทำไว้ในโลกมนุษย์นั้น ท้าวสักกะก็เลยถามว่าดูสิเธอทั้งหลาย ในโลกมนุษย์มีอายุตั้ง 80 ปี อยู่ในเมืองสวรรค์ของเรานี้ มีอายุก็ยังไม่ถึง 1 วันเลย เพราะปกติแล้วเมืองสวรรค์นั้น 100 ปีของโลกมนุษย์เท่ากับ 1 วันในโลกสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คือความสุขในเมืองสวรรค์นั้น มีอายุการยืนยาวนาน นั่นแหละท่านทั้งหลาย พอเราได้ทำบุญอะไรไว้ ทีนี้เขาก็ถามไปว่า